ถ้าชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงวิธีการดาวน์โหลดโปรแกรมตัดต่อวิดีโอ capcut ผ่าน Microsoft Store ว่าจะทำอย่างไรนะครับ หลายท่านก็อาจจะเคยโหลดผ่านเว็บไซต์นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีการดาวน์โหลดผ่าน Microsoft Store ขั้นแรกสำหรับใครที่ดาวน์โหลดผ่าน Microsoft Store ไม่ได้นะครับ แสดงว่าท่านยังไม่ได้สมัครนะครับบัญชี Hotmail นะครับแล้วล็อกอินเข้าใน Microsoft Store นะครับ เราจะต้องมีบัญชี Hotmail ก่อน เราถึงจะสามารถดาวน์โหลดใน Microsoft Store ได้นะครับ หลังจากที่ผมล็อกอินเข้ามาแล้ว ทีนี้ผมก็จะพิมพ์ตรงนี้นะครับว่า capcut นะครับ ก็จะเป็นรูปโปรแกรมตัดต่อวิดีโอนะครับ ก็พิมพ์เข้าไปนะครับ ก็จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมา แล้วก็จะมีคำว่า install นะครับ ซึ่งผมได้กดไปแล้วนะครับ ผมได้กดไปแล้ว ดังนั้นก็เลยจะกดไม่ได้อีกนะครับ วิธีการดาวน์โหลดก็คือกด install แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ รอจนโหลดเต็ม แล้วก็จะมีการติดตั้งอัตโนมัติให้เราเลยนะครับ เหมือน Play Store เลยนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเสร็จแล้วเราก็สามารถเข้าไปใช้งานโปรแกรมได้เลยครับ หลังจากที่เรา install เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาตรง Search แล้วก็พิมพ์คำว่า capcut ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ capcut ผมได้พิมพ์ไว้แล้ว C A P ครับ capcut ตรงนี้แล้วก็คลิกเข้าไป ก็จะเปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมาครับ แล้วเราก็ New Project ก็จะเป็นหน้าต่างที่ว่าง แล้วเราก็สามารถตัดต่อวิดีโอได้เลยนะครับ ซึ่งเป็นวิธีที่ดาวน์โหลดง่ายมากนะครับ ใช้เวลาน้อยมากในการดาวน์โหลดนะครับ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ และเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ